ท่านทั้งหลายชาวโลกมีคำถามต่อพระพุทธศาสนาว่า เอ่อมนุษย์เราเกิดมาทำไมเนี่ยค่ะเอ่อทีนี้ก็ พระศาสนาผู้รับผิดชอบผู้ดูแลพระศาสนาก็ต้องเฉลยปัญหาให้ท่าน ตามหน้าที่ ก็ว่าเกิดมาทำไม คำถามของท่านเนี่ยมันเป็นทั้งต้นเหตุทั้ง ทั้งที่เกิดที่กำเนิดแห่งเหตุและต้นเหตุแล้วก็ สาเหตุอยู่ที่เดียวกันหมดเลย ใจความของท่านที่ท่านถามนี้มันมีความหมายเข้าไปหาจิต ขออธิบายความหมายของคำถามก่อนนะคะว่า ท่านคงจะเห็นทุกข์เห็นความลำบากในการมาเกิดเห็นความ ปัญหาพัดภาคปัญหาเศร้าโศกเสียใจปัญหาทุกอย่างดิ้นรนไขว่คว้า แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น อำนาจ อะไรต่างๆนานา ที่หน้าที่การงาน เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมโลกหรือเพื่อนมนุษย์โลกด้วยกันเอารัดเอาเปรียบเอาอำนาจบารมี มาเบียดเบียนผู้น้อย เอาเป็นว่าดิ้นรนไขว่คว้า ตั้งแต่จำความได้เพื่ออาชีพเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อเดิมอยู่ได้แต่ที่สุดท่านก็คงเห็นว่าต้องตายนี่แหละท่านถึงถามว่าเกิดมาทำไมที่สุดก็ต้องตาย ดิ้นรนแทบเตะแทบแย่ก็ต้องตายที่ปลายทางก็คือที่สุดก็ต้องตายเลยอยากจะรู้ว่าเกิดมาทำไมนะฉะนั้นขอตั้งใจนะคะ สั้นๆ ไม่ยาวเลยค่ะรวบรัดตัดตอนเลยค่ะว่าเกิดมาใช้หนี้เวรกรรมค่ะอันนี้ตามตามภาคปฏิบัติหรือตามต้นสาเหตุของความจริงค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงการเกิดนี่คือเกิดขึ้นตามความเป็นจริงแต่คำถามนี้มันเป็นต้นเหตุ มันเป็นกำเนิดแล้วมันเป็นสาเหตุ ก็เลยต้องว่าเกิดมา ใช้หนี้เวรกรรม ทำไมถึงต้องใช้หนี้เวรกรรม ก็มันคือเรื่องของธรรมชาติ แล้วมีไหมคะว่ามนุษย์เราทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ไม่มีใครทำความผิด นะเพราะมนุษย์เราอ่ะกรรมก็คือการทำความผิดกรรมก็คือการกระทำ เมื่อกระทำกรรมใดไว้ก็ต้องเป็นของของใจของจิตเมื่อเรามาเกิดเขาก็ให้โอกาสเราแล้วว่าให้เรามาใช้หนี้กรรมนะแต่ว่าทุกคนไม่ใช้หนี้กรรม ก็ต้องรอแล้วไม่เพราะไม่รู้ จึงได้ไม่ใช้หนี้ วันนี้เรามาทำความรู้กันเถิดว่าเกิดมาเพื่อใช้หนี้เวรกรรม หรือใช้หนี้กรรมเก่าที่กระทำ เพราะเรามาเกิดใหม่นี้ เราไม่ได้ยังไม่ได้กระทำกรรมใหม่เลย หรืออาจจะทำก็เบาบาง เพราะยังไม่รู้ แต่ตอนนี้เราเกิดทันพระพุทธศาสนา เราก็เลยอยากรู้ว่าเกิดมาทำไมเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วก็จงใช้หนี้กันเถอะค่ะ ถ้าใช้หนี้ท่านก็จะรู้ว่าเกิดมาทำไม อ่า มันเป็นเรื่องของความเร้นลับ ความละเอียดของของโลกใบนี้ เพราะว่ามนุษย์โลกทั้งหลายที่เกิดอยู่ในโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติ เป็นสัตว์โลก เป็นมนุษย์ อ่า เป็น เป็นสัตว์โลกนะคะ มนุษย์ก็คือสัตว์เหมือนกัน แต่เป็นสัตว์ประเสริฐ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเกิดตามธรรมชาติ แล้วก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้บอกว่ารวบรัดตัดตอน คำตอบสั้นๆง่ายๆ โอ้ยไม่ใช่ง่ายพูดผิดค่ะ <laughs> คำตอบรวบรัดตัดตอน เพราะเอาให้ทันทันสมัยทันอกทันใจนะคะ ก็คือเกิดมาใช้หนี้เวรกรรม ทีนี้ ท่านว่าทำไมถึงใช้หนี้เป็นหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นหนี้ทำ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นหนี้ มีตัวอย่างนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้น ไม่ ไม่ได้แต่งขึ้นแม้แต่หยดเดียว มีแต่จะขาด ขาด ขาดด้วยซ้ำค่ะ ทำไมถึงยืนยันว่าเกิดมาใช้หนี้ก็มี อ่า มีวัดหนึ่งนะคะ มีผู้ มีสองท่าน ท่านหนึ่งเป็น อ่า ผู้ถือศีลห้า ท่านหนึ่งเป็นผู้อุบาสิกา ถือศีลแปด นักออกบวชแม่ชีนะคะ เอ่อ แต่ว่าคนที่ศีลห้าเนี่ย อุบา อ่า ฆราวาสเนี่ย ที่ท่านถือศีลห้า ท่านก็อยู่วัดเหมือนกัน แล้วท่านก็บอกว่าแม่ชี ยืมหม้อ หม้อหุงข้าวนะคะ ว่ายืมหม้อหุงข้าวท่านไปแล้วไม่คืนนะคะ ยังไม่คืน แล้วก็มาทวง แล้วแม่ชีท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ยืม ท่านไม่ได้ยืม ท่านก็ไม่ให้ แต่ท่านก็ยืนยันว่ายืมนะ เพราะว่าท่านยืนยันได้แม้กระทั่งว่าเดือนที่ยืมแล้วก็วันที่ที่ยืมนะคะ รู้รู้กระทั่งเดือนและวันที่นะคะ แล้วทีนี้ ทางนี้ก็ไม่ให้อยู่ดี เพราะไม่ได้ยืมนะคะ เสร็จแล้วเรื่องมันใหญ่โตขึ้นถึงขนาดจะต้องออกจากวัดทั้งสองท่านนะคะ เพราะเรื่องมันไปถึงเบื้องบนถึงอาวุโสนะคะ ทีนี้ผู้ ผู้พูดอยู่ในเหตุการณ์ ก็เลย ตัดสินใจ อืม ช่วยลองลองดูเสี่ยงบุญเอาว่าจะมีวาสนาต่อกันไหม ก็เลยเข้าหาทางนักบวชค่ะ ว่าเชื่อเรื่อง อย่าว่ามาตอดรู้หรือมามา ภาษาเรื่องอย่า พูดเอาว่าอย่าอย่าว่ามายุ่งเรื่องของผู้อื่นเลยนะคะ แต่ว่าเราเห็นเห็นว่าเป็นนักบวชด้วยกัน ก็เอาอย่างนี้นะคะ เชื่อเชื่อว่าคุณอ่ะไม่ได้ยืมแต่แต่คุณเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อเรื่องจิตไม่เคยตาย ไม่ใช่เหรอคะ คุณบอกมาบวชเนี่ย ใช่ เชื่อเรื่องว่า ว่าเวียนเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเชื่อ และเชื่อว่าเรื่องจิตไม่เคยตาย เชื่อไหมคะ เชื่อ อ่ะ นั่นเมื่อเชื่ออย่างนี้ แล้วทีนี้คนที่เขายืนยันว่าเรายืมหม้อเขาเนี่ย แล้วแถมยังบอกวันที่ด้วยและเดือนด้วยเนี่ยก็คือสงเคราะห์เข้า อดีตชาติคือมีอยู่ชาติหนึ่ง ที่คุณยืมเขาจริงแต่แต่คุณยังไม่ได้คืนเกิดมันตายจากกันก่อนไม่รู้ใครต่อใครตายก่อนระหว่างสองท่านเนี้ย ทีแล้วจิตมันจำกันได้เพราะจิตมันไม่ได้ตายนะเพราะจิตจำได้มาเห็นกันที่นี่เจอกันที่นี่มันก็ทวงเลยนะเพราะมันไม่ได้หม้อคืนเราก็เคยยืมเขาจริงๆแต่ชาติใดชาติหนึ่งอันนี้หมายถึงว่าถ้าคุณเชื่อเรื่องเรื่องจิตไม่เคยตายถ้าเชื่อเรื่องว่าการเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นแล้วก็คุณไม่ได้ยืมแต่ยืมชาติที่ผ่านมานะทีนี้แต่เขาได้เรียกว่าทวงหนี้ใช้หนี้ข้ามภพชาตินะคะเนี่ยพอดีเราพูดเรื่องใช้หนี้เราก็เลยขอเอายืมสองท่านนี้มาเป็นมาเป็นตัวอย่างมาเป็นอุปมาเป็นเหตุปัจจัยให้ท่านได้ แน่นเข้าใจได้เพิ่มขึ้นอีกว่าแม้กระทั่งเรื่อง เรื่องเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมก็ยังมียังยังมีอยู่นะคะก็ปรากฏว่า ท่านผู้เป็นนักบวชยอมเชื่อค่ะ ยอมเอาหม้อไปคืนเอาหม้อไปให้คนที่ว่ายืมนะคะ พูดนะแต่ทั้งทั้งที่ไม่ได้ยืมแต่เขาแต่ว่าบุญวาสนาท่านจะได้ก้าวหน้าท่านก็เลยยอมคืนทั้งที่ไม่ได้ยืมแต่ท่านเชื่อไหมคะการใช้หนี้มันมีอ่ะมันมีอานุภาพขนาดไหนมันมีบุญบารมีขนาดไหนมันหลุดจากกรรมขนาดไหนถึงขนาดว่าพูดถูกได้หม้อคืนเนี่ยดันไปเจอหม้อทีนี้หม้อก็อยู่บ้านแกนั่นแหละค่ะอยู่บ้านท่านนั่นแหละค่ะว่ามันสุมสุมสุมมันอยู่แกใส่ลังเอาไว้แล้วบ้านท่านน่ะมีเครื่องสังฆทานเยอะพระสงฆ์องค์เจ้าแจกมาท่านก็เก็บสะสมสะสมไว้มันก็ทับถมทับถมกันมันก็มันก็เลยหม้อมันเลยอยู่อยู่ล่างๆมันเลยไม่เห็นท่านก็เลยว่าหม้อท่านหายทำให้หม้อไม่เห็นเป็นเหตุนะคะทีนี้พอเจอหม้อท่านก็เลยมาไปหาเจอหม้อแล้วทีนี้ก็ไปหาปรึกษาเพื่อนในวัดด้วยกันว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาบอกโอ๊ยเงียบไปเลยไม่ต้องพูดเลยมันแล้วไปแล้วมันพูดเราอายเขาเราไปใส่เราไปใส่แล้วเราไปตู่เขาแล้วเนี่ยแต่ท่านแต่ถึงกันนั้น มันเป็นบุญนะคะอันอันนี้สงของบุญแม่ชีที่ท่านยอมใช้หนี้นะคะการใช้หนี้เนี่ยบุญมหาศาลเกิดขึ้น ทำให้คนนี้ไม่สบายใจมาปรึกษาผู้พูดนี่แหละค่ะว่าเจอหม้อแล้วอย่างนี้อย่างนี้ผู้พูดอ๋อดีโมทนาบุญรีบเอาไปคืนอันแม่ชีท่านเลยแล้วก็สารภาพเลยแล้วขอขมาเลยอย่างเงี้ยค่ะก็บอกท่านท่านยอมทำค่ะเอาหม้อไปคืนไปขอขมาด้วยแล้วท่านนี่รวบตัดตอนนะคะท่านแม่ชีท่านก็เลยบอกเอออาโหสิแล้วก็ ไปเที่ยวโฆษณาว่าฉันยืมหม้อแล้วไม่คืนทีนี้พวกคุณถ้าคุณเจอหม้อแล้วคุณไปเที่ยวโฆษณาใหม่นะว่าเจอหม้อแล้วนะคุณเที่ยวพูดด้วยนะนี่แหละค่ะเห็นไหมคะว่าการใช้หนี้เกิดมาใช้หนี้มันก็แฮปปี้นะคะมันก็หมดไปเพราะนั้น พระพุทธศาสนาให้ให้ฉายาว่า อ่า อ่าอะไรล่ะคะบางทีภาษาบาลีก็นึกไม่ทันรีบๆร้อนๆก็เอาเป็นว่า เออใช้หนี้ข้ามภพข้ามชาติอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่าหนี้ หนี้กรรมหนี้เวรออกจากจิตจากใจเพราะว่าเราจะทำอะไรเรามันก็ออกจากใจเพราะฉะนั้นหนี้จะใช้กันด้วยวัตถุสิ่งของไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของใจเป็นผู้ต้องการร่างกายเป็นผู้สนองตอบเพราะฉะนั้นมาเกิดชาติใหม่ เราถึงมันเลยเป็นเรื่องของใจใจเราเป็นทุกข์เจอปัญหาก็เพราะเราเป็นหนี้นะเพราะนั้นเราใช้ด้วยวัตถุสิ่งของไม่ได้จึงใช้ด้วยใจอย่างแม่ชีท่านนี้ท่านก็ตัดสินใจที่จะใช้หนี้เขาแต่ท่านก็มีวัตถุสิ่งของให้เขาด้วยนี่โอกาสของท่านมีมาก ก็เป็นอันว่าการการการใช้หนี้ ข้ามภพข้ามชาติหรือหนี้ที่ทับถมมาที่เราเวียนว่ายตายเกิด มาไม่รู้กี่แสนกี่พันกี่ล้านชาติคิดดูสิคะหนี้มันก็ตามเรามาแต่เขาให้เรามาเกิดแล้วเขาเขาไม่บอกเราเท่านั้นว่าไปใช้หนี้นะเขาไม่บอกเพราะมันเป็นเรื่องของความเร้นลับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะเพราะนั้นพระพุทธเจ้ามาค้นเจอแล้วว่า พวกเราเกิดมาต้องใช้หนี้เวรกรรมนี่ไงคะออกบวชออกถือศีลออกภาวนานี่คือออกใช้หนี้เวรกรรมนั่นเอง ปฏิบัติเพื่อใช้หนี้ปฏิบัติเพื่อหนีหนี้หนี้คือหนี้เวรหนี้กรรมทีนี้ ทุกถึงแม้เราจะเป็นชาวโลกก็สามารถใช้หนี้ได้เหมือนกันทีนี้ค่ะทำไมถึงใช้ได้ก็คือ ถ้าท่านเกิดปัญหาทางจิตทางใจท่านเกิดปัญหาไม่พอใจท่านเกิดปัญหาเหมือนเหมือนท่านเนี้ยถูกใส่ร้ายเนี่ยท่านก็สามารถแก้ไขได้ว่าอ๋ออดีตชาติหนอชาติที่แล้วหนอเหมือนท่านนี้หนอเราก็คิดอย่างนี้เรายอมรับหนี้ หนี้นั้นก็ก็จะสิ้นไปทั้งทั้งที่ท่านไม่เอาสิ่งของไม่ต้องเอาสิ่งของไปให้นะคะแค่ยอมรับที่ใจนะคะ ฉะนั้น อ่ามันมันละเอียดการใช้หนี้เดี๋ยวท่านจะว่าอยู่ๆก็มาให้ใช้หนี้ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับมนุษย์โลกที่มาเกิดนะคะก็ถึงว่าคำถามท่านมีประโยชน์ต่อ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 ชาวโลกมาก ซึ่งมันเป็นคำถามที่เก่าเก่าแก่คู่โลกแต่ว่ายังไงเสียมันก็ใหม่อยู่เสมอค่ะเพราะว่ามนุษย์ยังเกิดอยู่นะคะ ฉะนั้นขอขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจเถอะค่ะว่าคำตอบที่ว่าเกิดมาทำไม เกิดมาใช้หนี้เวรกรรมค่ะเพราะว่าไม่มีใครไม่ทำหนี้ไม่มีใครไม่ทำผิดไม่มีใครไม่ทำกรรมเกิดมาไม่ทำอย่างอย่างกรรมหนัก หรือกรรมหยาบกรรมอย่างกลางกรรมอย่างละเอียดกรรมอย่างอภิมหาละเอียดไอ้ที่ว่าเกิดแล้วไม่ทำเป็นไปไม่มีเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นธรรมชาติทุกคนเกิดมาก็ต้องทำ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเกิดมาแล้วเราไม่ยอมรับสภาพสิ่งที่เราเสวย ปัญหาที่มีเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นการ เบียดเบียนทางกายทางใจทางทรัพย์สินเงินทองหรือทาง อ่านี่แหละค่ะเศร้าโศกพลัดพรากเสียอกเสียใจพวกนี้เป็นหนี้ทั้งนั้นเรื่องของหนี้ทั้งนั้นอะไรที่เกิดทุกข์ที่ใจเรื่องว่าเกี่ยวกับหนี้ทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้น เราเราจะไม่เสวยนะคะเราจะแยกแยกแยกออกมาว่าโอ้นี่เกิดอีกแล้วหนอกรรมเราที่กระทำส่งผลอีกแล้วหนอนี่แหละค่ะถ้าเรามีคำตอบอย่างนี้ต่อเหตุการณ์มีสติมีมีความระลึกได้ถึงหนี้ถึงการใช้หนี้เน้นว่าการใช้หนี้การใช้หนี้นะคะก็จะทำให้ท่านน่ะ ก้าวขึ้นมา เพราะว่าคิดดูสิคะคนหมดหนี้นะคะมันจะแฮปปี้ขนาดไหนเหมือนท่านเป็นหนี้ยืมมาใช้ปัจจุบันนี้แหละค่ะท่านไปกู้มาถ้าท่านตอนเป็นหนี้อยู่ท่านก็ต้องหนักอกหนักใจบางบางคนก็ต้องฆ่าตัวตายหนีหนี้ด้วยซ้ำค่ะการเป็นหนี้มันทุกข์ขนาดไหนแต่นี่เราหนี้หนี้อดีตชาติหนี้เวรกรรมหนี้การกระทำของเราก็มันก็เลยแสดงมาที่ใจ ใจเลยได้รับทุกข์ใจเลยได้รับเวทนาก็เลยกลายเป็นว่า แท้จริงแล้ว ปัญหาที่เกิดกับใจทุกข์ที่เกิดกับใจปัญหาที่เกิด เข้ามาในวิถีชีวิตจนทำให้ท่าน ถามว่าการมาเกิดนี่มันเกิดทำไมเนี่ยก็เพราะว่าถ้าท่านรู้ความจริงแล้วก็ท่านใช้หนี้เถอะค่ะอย่างที่เล่าเมื่อกี้นะคะว่าเหตุการณ์ ของท่านที่ว่าไม่ได้เป็นหนี้ว่าไม่ได้ยืมแต่ก็ต้องถูกทวงเพราะว่ามันเป็นของชาติที่ผ่านมาค่ะแล้วท่านอยากจะฟังอีกเรื่องไหมคะว่า ผู้พูดเองเลยค่ะอันนี้เจอกับตัวเจ้าของเองเลยค่ะว่า ผู้พูดเนี่ยเข้ามาในพุทธศาสนาตั้งแต่พศสี่หนึ่งแล้วก็ เป็นตัวเป็นตนอยู่ในอุโบสถศีลแปดรับ รับสมาทานเป็น อุบาสิกาแต่นุ่งขาวดำนะคะแต่ยังไม่ถึงขนาดโกนผมบวชนะก็ตั้งแต่พศสี่สองนะ นะคะ ก็คือ มี มีคน ก็คือมีคนไม่ให้ทรัพย์นะคะให้เขาช่วยเหลือเขาแล้วเขาไม่คืนนะคะเอาเป็นว่าผลเขาไม่ใช่หนี้ผู้พูดนะคะผู้ผู้พูดก็ออกปฏิบัติธรรม เวลาภาวนาเวลาเดินจงกรมมันก็ไปนึกถึงแต่หนี้อยากได้หนี้คืนที่เขายืมไปแล้วเขาไม่คืนนะคะก็คิดคิดคิดว่าภาวนาพุทโธพุทโธเดี๋ยวก็เรื่องหนี้ก็เข้ามาแซงแล้วก็คิดคิดคิดสับไปสับมาก็เลยเกิดทุกข์อยู่แต่ก็ไม่ถอยออกจากการภาวนาต่อสู้กับกับการอยากได้เงินคืนที่เขายืมแล้วเขาไม่คืนนะคะในที่สุดนะคะ มันก็ ทำให้มีเสียงธรรมเกิดขึ้นทรงเมตตานะคะเพราะเราท่านจะให้เรารู้นะคะว่าจะเอาธรรมหรือจะเอาเงินค่ะนะคะจะเอาธรรมหรือจะเอาทรัพย์นั่นแหละค่ะหรือเอาเงินนั่นแหละค่ะก็เลยอึ๊บพออึ๊บสักเดี๋ยวก็ จอดถามยืนนิ่งถามเหตุผล นั่นคืออะไร ก็ได้ความรู้ว่าอ้อนี่เอง แสดงว่าอดีตชาติเราต้องเป็นหนี้เขา เขาถึงยืมเราแล้วเขาไม่คืนอ้อโอเค นึกว่าพระธรรมมามาบอกขนาดนี้ เราต้องเชื่อท่าน เพราะเรามาพึ่งท่าน แล้วพอเราละเราออกจากโลกเข้าสู่ทางธรรม เพราะไอ้ตัวนี้มันมันมาเป็นตัวสกัดไม่ให้เราได้ภาวนา ไม่ให้เราได้นิ่ง ไม่ให้เราได้สงบ ไม่ให้มันเป็นตัวมารเขาเรียกว่านิวรณ์นะคะ นิวรณ์ทั้งห้านะคะ มันก็ปรุงแต่งเรื่องฟุ้งซ่านไป เรื่องอดีตอนาคต เรื่องรัก เรื่องชังเนี่ยค่ะ พวกนี้เกิดขึ้น อ้อ ถ้าอย่างนั้นเราจะถวายพระพุทธศาสนา ถวายบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็จะว่าต่อไปนี้เราจะไม่คิดอีก เราจะถือว่าเราเป็นหนี้ เขาใช้ก็ช่าง เอ้ย เอ้ย เรา เรายืมเขามาก่อน เราเป็นหนี้เขามาก่อน เราใช้หนี้เขา อ่ะ ถึงว่าต่อไปภายภาคหน้าเขาจะให้ไม่ให้ก็ไม่คิดอีกแล้ว เราถวายบูชา นั่นแหละค่ะ ตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ เขาก็ยังไม่ให้ผู้พูดหรอกค่ะ จนบัดนี้ค่ะ นี่ก็เหมือนกันเกิดขึ้นกับตัวเองเลยว่า อดีตชาติต้องเป็นหนี้เขาแน่ๆ เขาถึงไม่คืนนะคะ นี่ก็ถือว่าใช้หนี้แล้วมันก็โล่งนะคะ มันก็สุข มันก็ได้เป็นพระ พระพุทธศาสนาก็เมตตาให้เราก้าวหน้ามาจนถึงบัดนี้ จนกระทั่งพศหกสิบสามแล้วนี่ค่ะ ปฏิบัติมาทั้งพศสี่สองจนหกสิบสามนะ ก็มาถือบวชเอามาบวชพศ สี่แปด ที่ วันที่สิบ สิบสี่สิงหาพศสี่แปดค่ะ พอดีได้ไปบวชที่พุทธคยาใต้ต้น ศรีมหาโพธิ์ ที่ประเทศอินเดียที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เป็นต้นโพธิ์ที่ ต้นที่สี่ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่า พอพอใจสบายใจแล้วไม่เสียดายอะไรอีกแล้ว พอดีเห็นคำถาม ก็เลยว่าทำหน้าที่ก็วันนี้ก็เลยขอเรียนให้ท่านทราบว่า ผู้ที่ถามว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาทำไมท่านคงเจ็บใจเจ็บใจเสียใจแค้นใจทุกข์ใจลำบากใจนะคำถามคำนี้มันมันสารพัดที่จะแปลปัญหาที่ที่จะตีความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่าเกิดมาทำไมเกิดมาใช้หนี้กรรมเก่าค่ะตอนวันนี้ ตอนที่หนึ่งเอาแค่นี้นะคะ แล้วจะมีตอนที่สองเกิดมาทำไมต่อไป แต่วันนี้เอาแค่นี้นะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ